WHOOP กับผู้หญิงนะคะทำไมเนี่ยถึงแนะนำว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิง แล้วคุณใช้ WHOOP นะคุณจะโคตรได้เปรียบ คุณรู้ไหมว่าใน WHOOP เนี่ยเราสามารถ track เวลาเรามีประจำเดือนได้ ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นเยอะ มันจะบอก period ก็คือว่าเรามาช่วงไหนเนาะแล้วมันก็จะบอกว่าในรอบเดือนของผู้หญิงเนี่ยมันจะมีอยู่ 4 phase phase แรกก็คือเป็น phase menstrual ก็คือตอนที่เรามีประจำเดือนเนี่ยคุณจะเป็น feeling แบบรู้สึกเหนื่อยง่าย หมดไฟไม่อยากเล่นโซเชียลง่วงมาก คือเบื่อไปหมดเป็นไบโพล่านิดนึง <laughs> เพราะคุณอาจจะอยู่ในช่วงก่อนมีประจำเดือนหรือช่วงมีประจำเดือน แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคือน้ำหนักตัวเพิ่มสำหรับผู้หญิงนะคุณไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องชั่งน้ำหนักทุกวัน วิธีแก้คืออะไร ให้คุณเพิ่มแมกนีเซียม ให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลาย กินอาหารที่มีธาตุเหล็กเพิ่มโปรตีน ออกกำลังกายก็ยังไม่ต้องหนักมาก phase ที่ 2 หลังมีประจำเดือน เราเรียกมันว่า follicular follicular เนี่ยเป็นช่วงที่เนี่ยชอบช่วงนี้มากเพราะว่าพุงเราจะแฟบมากฮอร์โมนเราค่อยๆเพิ่มขึ้น เริ่มกลับมาปกติ จะไม่บวมน้ำและที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะมันเป็นช่วงที่คุณ shine ที่สุดมีพลังงานเพิ่มขึ้น คุณจะดูสดใสขึ้น คุณจะมีพลังมากขึ้น เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณควรทำอะไรไปเพิ่มความมั่นใจไอเดียมาเต็ม ไปออกกำลังกายก็ยิ่ง fresh ถ่ายรูปออกมาก็ยิ่ง lean เวลานิดหน่อยดูพวกนี้ของ WHOOP อะสัปดาห์นี้เราเป็นสัปดาห์ของช่วงนี้แหละนิดหน่อยจะอัดคลิปทำงานไลฟ์ไป HIIT เล่น weight วิ่ง 10 โล เพราะเรารู้ว่าร่างกายเรามันโคตรดีแล้วกลายเป็นว่าสัปดาห์นั้นของเราก็จะเต็มไปด้วยงานที่สร้างสรรค์และที่สำคัญถ้าใน way ผู้หญิงนะมันจะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มาก และถัดมานะทุกคนคือช่วงที่ 3 ช่วงไข่ตก ovulation ทุกคนช่วงนี้ถ้าคุณว่าเมื่อกี้ peak แล้วนะ ovulation คือ peak สุดๆ ถ้าคุณ shine อยู่แล้วจะ shine เข้าไปอีก มีพลังอยู่แล้วจะมีพลังเข้าไปอีก จะเอาช่วงนี้ไปทำอะไรที่มันยากที่มันต้องเอาชนะความกลัวหน่อย เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ใช้ให้คุ้มค่า เพราะสัปดาห์ถัดไปจบแล้วทุกอย่างที่พูดมา <laughs> สัปดาห์ถัดไปมันคือช่วงก่อนมีประจำเดือนคือ PMS เป็นช่วงที่นิดหน่อยก็เป็นโคตรแย่หงุดหงิดง่าย เพราะฮอร์โมนเริ่มตกแล้วฮอร์โมนไม่เสถียรแล้วอ่อนไหวมากใครมาพูดนิดนึงเนี่ยคุณอาจจะสะเทือนใจ แล้วก็อยากของหวานอยากของทอด กังวลคิดมาก สมาธิสั้น อะไรก็ทำให้เราฟุ้งซ่านไปได้หมด เหมือนเกลียดตัวเองโดยไร้เหตุผลเปล่าฮอร์โมนมันสวิง เพราะฉะนั้นวิธีแก้คือเขาให้คุณกินไขมันดี ก็มีอะไรอะโวคาโดแซลมอน แล้วก็เหมือนเดิมแมกนีเซียมบวกวิตามิน B6 มันก็จะช่วย PMS ก็คือช่วงก่อนมีประจำเดือน แล้วก็ดื่มน้ำเยอะขึ้น การที่คุณออกมา cardio มาวิ่งมันคือการเพิ่ม Recovery ให้กับตัวคุณ เพิ่ม HRV ให้กับตัวคุณ มันก็คือทำให้ร่างกายดีขึ้น กินดาร์กช็อกโกแลตได้ถ้าอยากหวาน กินอาหารร้อนแทนอาหารเย็น ก็จะช่วย craving คือการหิวปลอม ลดการหิวปลอม เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ใช้ WHOOP นะ คุณพยายามไปดูตรงนี้บ่อยๆ มันจะมีเป็นกราฟให้คุณเห็นอยู่แล้ว แล้วจริงๆมันจะบอกวิธีแก้ที่หน่อยบอกทั้งหมดแต่อันนี้เนี่ยเอาประสบการณ์ตัวเองจากที่ตัวเอง lean เข้ามาด้วยแค่นั้นเอง เราก็จะรู้ว่าเราควรทำอะไรช่วงไหน อยากรู้เรื่องอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์มาทุกคน เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่